ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องต้นทไวไลท์ในทีวีอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาสอนคำสั่งที่เรียกว่าเป็นจุดเกิดนั่นเองนะครับ หรือ spawn ก็จะมาสอนด้วยกันทั้งหมด 3 คำสั่งก็คือ spawn radius set world spawn แล้วก็ spawn point นะครับคำสั่งแรก set world spawn เป็นการเซตจุดเกิดให้กับโลกที่เราเล่นอยู่เนี่ยมาเกิดนะตรงจุดที่เราเซตไว้ก็คือว่าจะมีผู้เล่นกี่คนก็ตามอ่ะแต่ว่าถ้าเราเซตไว้แล้วทุกครั้งที่ตายก็ต้องมาเกิดตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ผมเซตไว้ตรงบล็อกสีม่วงแล้วกัน โดยวิธีการเซตเราก็พิมพ์ทับ แล้วก็เขียน set world spawn นะครับมันก็จะขึ้นมาว่า set the world spawn point to -6264 -38 ก็คือไอตัวเลขด้านหลังมันเป็นพิกัด x y z นะครับ ซึ่งอย่าเพิ่งไปเรียนรู้เลยเดี๋ยวงง เราเซตตรงนี้แล้วถ้าเราตายเราก็จะมาเกิดตรงบริเวณนี้นะครับ ดูนะ เห็นไหมเรามาเกิดจุดที่เราเซต แต่คำสั่งนี้ใช้ไม่ได้กะในกรณีที่เป็นเตียงนอนนะถ้ามีเตียงนอนแล้วเรานอนไปแล้ว มันจะเซตตรงนั้นไปเลยโดยปริยาย เพราะเนื่องจากว่าเวลาเอาชีวิตรอดมันไม่สามารถใช้สูตรให้เซตจุดเกิดได้ แล้วก็ข้อที่2ก็คือว่าเราเซตจุดเกิดไว้ตรงจุดม่วงอย่างนี้จริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันจะแรนดอมให้เกิดภายในระยะจุดที่เราเซตเนี่ยไม่เกิน10บล็อกนะครับ ก็คือว่าไอจุดที่เราเซตเนี่ยเราไม่ได้เกิดตรงนั้นโดยตรง แต่เราจะเกิดใกล้เคียงกับจุดที่เราเซตเนี่ยไม่เกินระยะ10บล็อก โดยนับจากขึ้นลงหน้าซ้ายขวาก็ว่ากันไปนะครับ ก็เสร็จไปแล้วกับคำสั่งแรก คำสั่งที่2ก็เป็นคำสั่งที่ต่อเนื่องจากเมื่อกี้คือ spawn radius ก็คือเป็นการกำหนดรัศมีในการเกิดนะครับ ซึ่งรัศมีในการเกิดนั้นจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ โดยเราจะใช้คำสั่ง gamerule นะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ gamerule แล้วก็พิมพ์ไปว่า spawn radius ซึ่ง spawn radius ที่เราตั้งอยู่คือค่า0อันนี้ผมตั้งไว้ค่า0ก็คือว่าเราเซตตรงไหนมันเกิดตรงนั้นทันที มันจะไม่เกิดโดยสุ่มแต่สมมุติถ้าผมเซต spawn radius เป็นสัก20แล้วเวลาเราตายเงี้ย เห็นไหมว่าเราจะไม่เกิดตรงจุดที่เราเซตแต่เราจะเกิดภายในรัศมีของจุดที่เราเซตเนี่ยไม่เกิน20บล็อกจริงหรือไม่แล้วก็มานับดู 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็มาตั้ง ขอโทษครับ แล้วมาดังจุดที่เราเซตเหมือนเดิม ซึ่งค่านี้มันจะตั้งเป็นเท่าไหร่ก็ได้ เป็น0ก็ได้นะครับ แต่ค่ามาตรฐานของเกมจะเป็นที่ 10 บล็อกนั่นเอง ต่อมาคำสั่งสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง spawn point คล้ายกับ set world spawn แต่มันไม่ได้ใช้โดยรวมกับทุกคน spawn point เป็นการเหมือนคล้ายๆจุด checkpoint อ่ะ คือแบบว่า อ่ะ สมมติเราแบบประจนภัยมาอย่างเงี้ย อ่ะ สมมตินะ อ่ะ ผมขอ set world spawn ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขียนผิดใช่ไหม โอ้ย เซตไว้ อ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เล่นมาใช่ไหม อ่ะ สมมติ ปึ๊บ ทำยังไงให้ตัวเองตาย อ่ะ พิมพ์ Q ไปแล้วกันเนาะ คือถ้าเราใช้ set world spawn มันก็จะมาเกิดณจุดที่เราเซตภายในรัศมี 10 บล็อก ใช่หรือไม่ แต่การ set spawn point มันไม่ได้ใช้ตัวรัศมีเป็นตัวกำหนดนะครับ ก็คือว่าเรายืนอยู่ตำแหน่งตรงไหนเนี่ย ถ้าเราใช้คำสั่งนี้ เวลาเราตายเราก็จะเกิดตำแหน่งนั้นทันที นี่นะครับ ได้เตรียม command block ไว้แล้ว ปุ๊บ มันก็จะเขียนว่า at set ต้น twilight night tv spawn point is spawn point to -627 4 และ -27 ซึ่งมันอยู่ในแถวๆนี้ ถ้าเราเดินไปตรงอื่นปุ๊บ คิวตัวเอง มันก็จะมาเกิดตรงหน้าไอ้กล่องที่เราเซต เพราะตอนที่เราเซตเนี่ยเราเดินมาปุ๊บแล้วเราก็กดเลยใช่หรือไม่ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง คำสั่ง spawn point แตกต่างจาก set world spawn นะ ถ้าสมมุติในกรณีเล่น 5 คนอย่างนี้ มีคนหนึ่งมากด ไอคนที่กดอ่ะจะมาเกิดตรงนี้ แต่ไอคนที่ไม่กด เอ้ย ไอคนที่ไม่กดก็จะไปเกิดไอตรงจุดเกิดที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งถามว่า แล้วถ้าอยากให้ทุกคนมาเกิดที่เดียวเหมือนกับที่เราเกิดโดยใช้คำสั่งนี้ทำไง ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือว่าถ้าเราใช้ command block เนี่ยคำสั่งเราเซตไว้ว่าทับ spawn point at p ซึ่งแน่นอน at p คือผู้เล่นที่อยู่ใกล้ที่สุด เมื่อกด command block เราก็เปลี่ยนจาก at p เป็น at a มันก็จะเซตคนทั้งหมดในเกมให้มาเกิดจุดที่เรากด ส่วนการพิมพ์ในแชทนะครับ เราก็พิมพ์ไปทับ spawn point มันก็จะเซตให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์พิกัดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำสั่งเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คำสั่งหน้านะครับ สวัสดีครับ